สวัสดีครับ มายามนาของพี่เขยครับ นาพี่สาวนะครับ ที่บ้านให้พี่เขย เป็นงานโรงงานมาก่อนแท้ๆ เบิ่งลาวเฮ็ดระบบเกษตรนะครับ สุดยอดนะครับ การวาง ปลูกผัก โอ้ย ต้นทุเรียนลาวแล้วนะครับ พุ้นน่ะ เบิ่งนะครับ สามต้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลายต้นอยู่ หลายต้นอยู่ เบิ่งผู้ใดสิปลูกได้สำเร็จก่อนกันนะครับ กำลังออกยอดนะครับ ในส่วนนี้ ผัก มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เจ้าตั้งมีทั้งโซลาร์เซลล์ ทั้งไฟฟ้านะครับ มีสองระบบนะครับ ตรงนี้เฮ็ดนาพร้อมนะครับ แผนลาวนะครับ เบิ่งดูครับ เพิ่นบอกว่ามาลักเอารถ ว่าซั่นว่า เลยมาลักเอาหมากฮุ่งเพิ่นนะครับ อยากได้อันใดเอารถ ว่าซั่นว่า เว้าไปเองเด้ครับเนี่ย เว้าไปเอง เพิ่นบอกไปผู้นะครับ มาหาลักของเพิ่น นี่ข้าวที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ข้าวเพิ่นเฮ็ด นี่ เพิ่นวางระบบ โอ้ ต้นคูนะครับ ต้นคู อันนี้มีทุเรียนต้นคูนะครับ ต้นคูนะครับ เพิ่นมีดินที่จะวางพร้อม ไว้สำหรับเฮ็ดโคก ต้นยางลาวว่าลาวสิมีเห็ด เห็ดโคน เห็ดปวกไว้กินว่าซั่นว่า นั่นคือแผนด้วยนะ แผนนะครับ ต้นหยังก็ต้นนี่ ต้นหยังก็นี่ ต้นยางติหรือต้นหยังก็ ต้นยางติมัน เออ ต้นยาง เออ ยางนาว่าซั่นว่า นี่คือระบบน้ำเพิ่นนะครับ ต่อมา ระบบท่อไปหมดเลยเด้อครับนี่ ลาวรื้อใหม่หมดเลยนะครับ นานี่ เปลี่ยนใส่เป็นระบบท่อ วางท่อวัด ช่างมาเฮ็ดนะบ่ เออ แม่น เฮ็ดเบิ่งผู้ใดสิสำเร็จก่อนกันเท่านั้นแหละ <laughs> นั่นคือระบบ นี่อ้อยก็มี
อ้อยดำ
เออ นี่ละระบบน้ำระบบนาเพิ่นนะครับ ช่างเฮ็ดงานโรงงานมาเฮ็ดครับ ก็เลยเป็นระบบที่เป๊ะๆนะครับ ไถรื้อไฮ่นาใหม่หมดเลย ลาวเฮ็ดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แค่นี้แหละครับ เป็นระบบที่เพิ่นเฮ็ด ทั้งระบบน้ำ ลงทุนสูงครับ ลงทุนสูง ผมยังเฮ็ดบ่ได้ครับ มันลงทุนสูงโพดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ นั่นคือมาเยี่ยมยามนาของพี่สาวพี่เขยนะครับ เพิ่นเฮ็ดนะครับ สวัสดีครับ